สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อศักดิ์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้พ่อศักดิ์เพิ่นฝันเห็น พี่ผู้ชายที่ว่า เราบ่เต็มเราอ่าผีบ้าครับแต่ก็บ่ใช่ว่าผีบ้านะครับแต่ว่าเราก็เป็นคนปกติแหละแต่ว่าอาจจะสติสัมปชัญญะไม่ครบเต็มที่นะครับ ในฝันเราน่ะเราฝันว่าผีบ้าน่ะมาเขียนเลขให้ครับคือเลข เก้าสามศูนย์ นี่คือที่ไปมาของตัวเลขเมื่อกี้ครับ เราฝันน่ะ แม่นจริงๆครับ บ่แม่นว่าฝันเรื่องเลขได้แม่น หมายถึงว่า พ่อศักดิ์บ่ได้ไปหา ผีคนนี้ครับ เกือบ เกือบเดือนนึงอ่ะ เราสงสัยเราคืนหอดเราก็เลยมาเข้าฝัน แต่ว่าผมกับพ่อศักดิ์คิดอีกแบบนึงว่า หรือว่าเราบ่สบายหรือเปล่า ก็เลยมาฝัน แถมยังมาเขียนเลขให้และก็เลขดันออกด้วยซ้ำ หลังจากที่ว่าเราฝันแล้ว ตื่นเช้ามาครับ เราก็ ไปหาพี่ผู้ชาย ซึ่งสรุปว่า แกไม่สบายจริงๆครับ ไปหาเฉยๆโดยที่ว่าไม่ได้ถามเรื่องเลขหรอกเราเราบ่สบายเนาะเราอยู่ผู้เดียวสินะครับพอซักก็ได้ไปซื้อพวก ยา ยาพารุงพารายาแก้อักเสบครับไปให้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับฝนมันตกแล้วก็มันร้อนเห็นให้เราบ่สบายสินะ เราอาจจะบ่มียงมีญาติที่ว่ามาดูแลปานใดครับ อาจจะประมาณว่า อาจจะมีหยังสักอย่างครับสัมพันธ์กับพ่อศักดิ์ อาจจะโดนจิตโดนใจเฮ็ดให้พ่อศักดิ์ไปฝัน รุ่งเช้ามาพ่อศักดิ์ก็เลยมาหาเลยรู้ว่าแกไม่สบาย ในความฝันก็ยังเขียนเลขให้เก้าสามศูนย์เลขมันออกอ่า หาเก้าสามนะครับ ถือว่าฝันแม่นมาก เราจะเล่าให้ผมฟังแหละแต่ว่าเล่าไว้แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขนะเอาแค่เลขรอบฝันแค่รอบแรกก็พอ ตอนเนี้ย พี่ พี่พี่บ่าครับเราหายดีละหายดีเป็นปกติแล้วครับ ล่าสุด ไม่กี่วันที่ผ่านมา พอสาวคนมาฝัน มาฝันอีกแล้วครับว่า ผีบ้าคนนี้แหละผมขออนุญาตเรียกคำว่า ผีผีบ้าเนาะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้คุ้นหู สรุปว่าหลังจากที่เลขออกพ่อศักดิ์แกมาฝันเห็น พี่ผู้ชายคนนี้อีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เราด่าเราไห้ตะโกนด่าพ่อศักดิ์เยอะมาก บาดพ่อลงมาก็ยื่นเลขให้แล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินกลับ ในงวดนี้ล่าสุด สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ความฝันเนี่ย ลักษณะใกล้เคียงกันกับงวดที่ผ่านมาแต่มันคนละ ปฏิกิริยา งวดนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใส ถือกล้วยมาให้พ่อศักดิ์หนึ่งเครือ เครือบักใหญ่หนึ่งบ่แม่นกล้วยดิบใด คือกล้วยสุก แต่กับบริณามบอกว่ามีมันมีจักหวีแต่ที่พ่อศักดิ์มองเห็นก็คือมันเป็นเครือหลายหวีเลยล่ะถือมาให้พ่อศักดิ์ยามค่ำๆเหมือนเดิมประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่แหละในความฝันอันนี้คือความฝันเลย แล้วก็มาตะโกนหาพ่อศักดิ์ บอกว่า มาเอากล้วยเด้อมาเอากล้วย กูเอากล้วยมาให้ บอกกูมึงไหนในความฝันนี่คือบอกกูมึงแต่ในชีวิตจริงเนี่ยที่ว่าพ่อศักดิ์ไปสั่งไปหาเนี่ยคือ บอกผมครับบอกผมบอกเจ้าบอกข่อยใช่นะแต่ในความฝันน่ะบอกกับพ่อศักดิ์บอกกูมึง ฝันรอบแรกก็บอกกูมึงกับพ่อศักดิ์งวดนี้ก็บอกกูมึงกับพ่อศักดิ์แต่กิริยาท่าทางคือยิ้มอารมณ์ดีและก็ถือกล้วยมาให้ มาเอากล้วยเด้อกูเอากล้วยมาให้สินะครับ นี่คือคำพูดของ ผีบ้า พ่อศักดิ์เราก็ลงลงลงมาจากบ้านแล้วก็มาเห็นเห็นว่าผู้ชายคนนั้นกำลังถือกล้วยเครือหนึ่งปักใหญ่หนึ่งสีเหลืองๆไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่ บัดพ่อลงมาหอดครับ ผีบ้านะก็เอากล้วยให้พ่อศักดิ์ แต่มันแปลกตรงที่ว่า กล้วยครับมันมีตัวเลขอยู่ในเครือ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอ่าตัวเลขอยู่ในอยู่ในไอ้หน่วยกล้วยไหนไม่ใช่คือตัวเลขอ่ะมันเขียนอยู่ในอยู่ในเครือตรงที่ว่าตัดนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ว่า พ่อศักดิ์แกมองเห็นนะ ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าคือจับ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 เครือกล้วยสิเราก็เห็นอ่ะมันเขียน ลักษณะเหมือนกับเอาเมจิกเขียนอ่ะดำๆอ่ะคือห้าหกเก้า มาพอพลิกอีกมันอีกพลิกมาอีกด้านนึงอ่ะ มัน คนละตัวกับที่ว่าแกเห็นอ่ะ ฝั่งนึงอ่ะเขียนคำว่าห้าหกเก้าอีกฝั่งนึงเขียนคำว่าห้าหกสาม สองหางที่ว่าพ่อศักดิ์เห็นในเครือกล้วย แต่กล้วยเนี่ยคือสวยมากแต่ว่าบ่ได้สังเกตว่ามันเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่คือพ่อศักดิ์ไม่ได้สังเกตสังเกตแค่ว่ากล้วยน่ะมันสวย หน่วยสีเหลืองอลามเลย ไม่ใช่แค่สวยนี้นะ เราจับแล้วปั๊บเราก็เอามาวางตั้งไว้พ่อศักดิ์ก็กินกล้วยเลย ไอ้ปอกปวกปอกปอกเลยก็กินครับกินกล้วย ช่วงที่ว่าผีบ้ายื่นเครือกล้วยให้ผีบ้าก็เดินกลับนะครับ ไม่ได้ยืนรอรอกลับเลยพอซักก็เห็นตัวเลขแล้วก็เอากล้วยมาวางแล้วก็แกะกล้วยนี่กินครับ กินกะหลายหน่วยอยู่พุ่นว่า นี่คือความฝันของพ่อศักดิ์ ฝันหลังจากที่เลขออกเลยแหละ ฝันแค่นี้แหละ งวดเนี่ยอารมณ์ดีแสดงว่าเราอาจจะไข้แน่กันได้ครับอาจจะดีขึ้น กับตัวเลขมีประมาณนี้ครับ ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับเนาะคือตัวเลขที่ว่าพ่อศักดิ์แกเห็นน่ะคือห้าหกเก้ากับห้าหกสามคือตัวเลขอยู่ในเครือกล้วย อาจจะมีแค่สองหางแค่นี้ครับมีแค่สองหางแค่นี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ กะเขาที่ว่าเขาตรงครับห้าไอเก้าสามศูนย์ ดีตัวบอ ห้าเก้าสามนะครับเนาะ เสียดายถ้าพ่อศักดิ์เราก็ได้บอแล้วครับเราก็ซื้อแค่พอประมาณหนึ่งแต่ก็ได้ได้เงินใส่พอหมื่นอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ไปหาพี่คนนั้นครับแล้วก็ได้ซื้อ มาหมอกมาม่าขนมนมเนยครับซื้อยาไปให้พี่แก หลายรอบอยู่นะบ่แม่นว่าไปเลยแล้ว รอบเดียวแล้วก็กลับนะเพิ่นไปรอบแรกแล้วก็ไปซื้อยงซื้อยาซื้อขนมนะครับไปให้แล้วก็สักพัก แกก็ไปดูอยู่ครับไปเล่นเพราะว่าแกต้องไปขายลอตเตอรี่สินะแกก็เลยมาผ่านผ่านหมู่บ้านแกก็เลยแวะไปหาครับแกก็อยู่คนเดียวโมโมแม่ครับบ่ได้อยู่กับไผเลยแต่ว่าแกก็ดีเลยคือหุงข้าวหุงหยังก็กินเองสินะก็ บ่ บ่ทราบสาเหตุว่าเหตุผลที่ว่าแกเป็นแบบนี้น่ะเพราะอะไรพอซักเราก็บ่ได้ถาม คือเราก็บ่อยากวุ่นวายสินะก็คืออย่างน้อยก็ดีอยู่ บอกกับแกฮู้เรื่องบอกกับคนอื่นน่ะบ่ค่อยฮู้เรื่องว่าซั่นหรืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาเป็นคนแปลกหน้า บอกดีบ่หยังเราก็เลยบอกนำสินะครับอาจจะไม่ชอบคนที่ว่าชอบบอกแห้งบอกใส่บอกไล่อาจจะบอกรุนแรงเราอาจจะบ่ชอบประมาณนั้นก็ได้ แต่แปลกตรงที่ว่า แกไม่สบายแล้วไม่มีคนดูแลแกแก แกก็มาเข้าฝันพ่อศักดิ์ใช่เลยแล้วก็มาบอกเลขด้วยซึ่งเลขมันก็ออกตรงๆด้วย มันพ่อศักดิ์เราก็ไปหาแกก็ไม่สบายจริงๆครับ ไม่แน่แกอาจจะอยากมีอย่างความสัมพันธ์มาบอกเลขแล้วก็ถูก พ่อศักดิ์งวดนี้แกก็ไปหาแล้วก็มาฝันอีกด้วยซ้ำ หรืออาจจะมีโชคอย่างอื่นบ่ กินก้าวโอ้กินก้าวกินกล้วยมันมีเก้าไหมครับเนาะกล้วยคือหนึ่ง แปลว่าอะไร แต่หากว่าบางคนครับตีเลขเป็นเลขอื่นก็ไม่ว่ากันแต่เลขที่ผมว่าเนี่ยคือ มันเป็นเลขอยู่ในเครือกล้วยที่ว่าพ่อศักดิ์แกเห็นนะ ดูออกออกออกหรือไม่ออกไม่รู้ครับแต่มันเป็นแค่แนวทางความฝันนะครับเนาะแต่ยังไงก็ขอให้ออกตรงๆนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดขอบคุณพ่อศักดิ์ขอบคุณทุกคนครับผม